รู้ เห็น ไม่ชัด ไม่มีตัวตน รู้เห็นไม่ชัดไม่มีตัวตน ปกติคนเรานั้น ต้องการที่จะรู้ชัดเห็นชัด เพื่อจะได้มีตัวตนในทุกที่ นะครับ แต่การที่เรามีตัวตนนี้เองนะครับมันเป็นทุกข์นะครับทุกข์เพราะว่า พยายามใช้ตัวตนในการ ทำ ทุกสิ่ง เพื่อที่จะให้มีผลสัมฤทธิ์เป็น ผลงานผลประโยชน์ผลพลอยได้ นะครับหรือว่าเพื่อจะได้อะไรมีอะไรเป็นอะไรขึ้นมา การที่รู้เห็นไม่ชัด ไม่มีตัวตนนั้น ทำให้คนเรานั้นไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีผลพลอยได้ไม่มีตัวตน การที่ไม่มีตัวตนก็ไม่มีทุกข์นะครับไม่มีสุข นะครับไม่มีความกังวล ที่ตัวตนนั้นจะ เป็นอย่างใจหรือไม่ ฉะนั้นการที่เรา ตื่นขึ้นมาในโลกนี้นะครับ ช่วงแรกๆของชีวิตเนี่ยเราจะรู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัดนะก็จะไม่มีตัวตน นะครับไม่มีตัวตนในความเป็นคนเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเรา เราจะสังเกตได้ นะครับเมื่อเด็กๆเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะยังรู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัดยังไร้เดียงสา ก็ยังไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร แต่เมื่อโตขึ้นนะครับเริ่มรู้สารู้ความก็ เริ่มรู้ชัดเห็นชัด แต่ว่าชัดในทางที่เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราตัวตนของเรา มันก็เลยเกิดเรื่องนะครับเกิดเรื่อง ทุกข์ใจขึ้นมา กังวลใจขึ้นมา มีความคิด นึกปรุงแต่งไปในทางที่จะเป็น ตัวตน เป็นของเราเป็นเรา ซึ่งมันก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์เดือดร้อนเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ให้ทุกข์ทั้งกายและใจ การที่เรารู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัด ไม่มีตัวตนนั้น มันคือความจริง แต่คนเราก็มองข้ามความจริงละเลยความเป็นจริง ไปสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งตัวตน สุดท้ายก็ทุกข์นะครับหนีทุกข์ไม่พ้น เพราะตัวตนเกิดขึ้นมาแก่ขึ้นมาเจ็บไข้ไม่สบายขึ้นมาหรือว่าตายขึ้นมา พลัดพรากประสบสิ่งไม่เป็นที่รักปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น กับเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายของคนรักของสามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องศิษย์อาจารย์หรือว่าแม้ตัวเราเอง การที่เรา รู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัดนะครับก็ไม่มีตัวตนนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นจริง แต่คนเราทำเกินความจริงรู้เห็นเกินความจริง มันก็เลยเหมือนรู้เกิน หน้าที่ นะครับรู้เกินเห็นเกิน มันก็เลยใช้การไม่ได้นะครับเหมือนเผ็ดเกินเปรี้ยวเกินหวานเกินเค็มเกิน รสชาติของชีวิตก็เลยมีแต่ทุกข์เพราะมันเกินมันขาดมันเกินอยู่เรื่อย ส่วนมากคนเรามักจะเกิน นะครับเกินเลยเกินเถิดเลยเถิดไป ในเรื่องของกิเลสกรรมวิบาก เรื่องของความคิดคำพูดการกระทำ ก็เริ่มมาจากความรู้ความเห็นความเข้าใจนี่แหละ นะครับคนเราก็เลย คิดตัดสินใจพลาดตลอด ทั้งเรื่องเรียนอะไรดีทำงานอะไรดี ใช้ชีวิตอย่างไรดีนะครับมีคู่ครองอย่างไรดี ดำเนินชีวิตไปอย่างไรดีเนี่ย คนเราเนี่ยรู้ชัดเห็นชัดจนตัวตนล้ำหน้าล้ำเส้นของตัวเองและผู้อื่นศีลธรรมหรือว่า อบายมุขจริยธรรมคุณธรรม นะครับผลสุดท้ายก็เดือดร้อน ฉะนั้นท่านจึงให้เรานั้นรู้ ไม่ต้องชัดเห็นไม่ต้องชัด แล้วก็ไม่มีตัวตนนะครับมันก็เลยไม่เดือดร้อน นะครับไม่วุ่นวายที่จะ ใช้ความคิดใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกใช้จิตใจ ไปในทางที่ทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน กับการรู้การเห็นการเข้าใจการตัดสินใจ กับทุกเรื่อง ในปัจจุบันอดีตอนาคตเรื่อง ภายในภายนอกเรื่องส่วนตัวส่วนรวม เราจะสังเกตได้เมื่อเรารู้ชัดเห็นชัดยิ่งเราไปจดจ่อจดจ้องไปกำหนดเพ่งพิจารณาทำในใจเนี่ย ยิ่งแล้วกันใหญ่เลย นะครับยิ่งปรุงแต่ง ยิ่งวิตก นะครับยิ่ง ปัญญามากปัญหามากความกังวลมาก จะต้องรู้เท่ารู้ทันรู้ทั่วถึง จะต้องรู้ก่อนรู้ความจริงซึ่งมันก็เลยหมดนะครับเลยเกินหมด มันก็เลยทำให้ ไม่สงบนะครับไม่สงบรู้สงบเห็น นะครับ มันคึกคะนองในการรู้การเห็น ทำอยู่ในใจมันหยุด ไม่เป็น นะครับนิ่งไม่ได้เฉยไม่ได้ นะครับมันต้องคอยรู้คอยเห็น เรื่องธรรมะเรื่องโลก เรื่องชีวิตเรื่องตัวเองเรื่องผู้อื่น ผลสุดท้ายก็มีความยินดียินร้ายตลอดมีความพอใจไม่พอใจ ชอบไม่ชอบกำหนัดขัดเคืองหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านตลอด ก็เรียกว่าโรค วิญญาณนะโรคจิตนะครับโรควิตกจริต ซึ่งก็เกิดจากการที่เรานั้นได้รู้ชัดเห็นชัด ในเรื่องอักขระพยัญชนะสัญลักษณ์ เรื่องราวของบุคคล ตัวตน เราเขา นะครับเรื่องที่เป็นสุจริตทุจริตบ้าง เรื่องที่เป็นนิวรณ์ต่างๆบ้าง ซึ่งก็เกิดจากการที่เรานั้นไปล้ำเส้นขยับเส้นหรือว่าเกินเลยในเรื่องของการรู้การเห็น นะครับ ไปรู้ชัดเห็นชัดแล้วก็หลงเป็นตัวเป็นตนเป็น เรา เป็นเขาเป็นของเราของเขา มันก็เลยกระทบกระทั่งกระแทกกระทันกันกับตัวเองและผู้อื่น นะครับมันก็เลย เสียอารมณ์ เสียความรู้สึกเสียใจ นะครับเสียพฤติกรรมเสียคำพูด เสียความคิดเสียความตั้งใจ มันเสียหมด นะครับเสียรูปเสียเวทนาเสียสัญญาเสียสังขารเสียวิญญาณ คือไปเกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เสียหมดไปเกี่ยวข้องกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ก็เสีย ไปเกี่ยวข้องกับธาตุขันธ์อายตนะก็เสีย เสียในที่นี้หมายความว่ามันเสื่อมมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์ มันเป็นปัญหานะครับเพราะว่า เรามีอัตตาตัวตนที่เกิดจากการรู้การเห็นชัดรู้ชัดเห็นชัด แล้วก็หลงปัญญาหลงสติหลงสมาธิหลงศรัทธาหลงความเพียร ของตัวเองและผู้อื่นหรือว่าซึ่งกันและกัน ผลสุดท้ายก็ไม่พ้น ความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา นะครับเกิดปัญหา เกิดความกระทบกระทั่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าเรา เข้าใจ ผิดในเรื่องของธรรมะที่ไม่ใช่ตัวตน ในเรื่องของสังขารที่มันไม่เที่ยง ในเรื่องความเกิดดับที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เรามัวแต่หลงรู้หลงเห็น นะครับติดรู้ติดเห็น ที่ชัด นะครับที่แจ่มแจ้ง ก็เลยหลง เหมือนเราขับรถนี่แหละนะครับถ้าเรามัวแต่รู้ชัดเห็นชัดเรื่องถนนเรื่องคนเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องจราจรต่างๆเนี่ย เราจะไปไหนไม่ได้เลยมันก็จะหยุดจอดนิ่งสนิทคอยคุยเขี่ยคอยดูคอยรู้คอยเห็นอยู่ก็จบ แต่ถ้าเราขับไปแล้วก็เอาแต่พอประมาณ นะครับขับอยู่ในเลน ระมัดระวังคนถนนรถ นะครับไม่ต้องไปหารายละเอียดกับถนนกับคนกับรถกับเรื่องราวต่างๆมากมายมันก็จะไปได้ ชีวิตคนเราที่มันรู้ชัดเห็นชัดเกินไปนี่แหละนะครับเหมือนเรารู้ชัดเห็นชัดในตัวเรามีเชื้อโรครอบตัวเรามีเชื้อโรคเนี่ยถ้าเรา มัวแต่ส่องกล้องจุลทรรศน์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสัมผัสเนี่ยเราจะขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย เพราะมันมีแต่เชื้อโรคต่างๆนานามากมาย ทุกอนูเลย นะครับเชื้อโรคทั้งในอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ยารักษาโรค หรือว่าแม้แต่ตัวเราผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก มันมีสิ่งปฏิกูลมีเชื้อโรค สารพัดเชื้อเลย เราก็จะอยู่ไม่เป็นสุขถ้าเราไปยินดียินร้าย ไม่พอใจพอใจกับเชื้ออยู่นะครับไม่มองข้าม ไม่ปล่อยวางไม่ไป หลุดพ้นไปจากสิ่งที่มันมีอยู่ที่เป็นอยู่เนี่ยคือเขาเรียกความยินดียินร้ายเนี่ย มันจะอยู่ใช้ชีวิตไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันมีทุกที่ทุกเวลา เราทำขนมตกหรือว่าทำลูกอมหล่นอย่างเงี้ย เชื้อโรคก็มาจับกินทันทีแล้ว ในชีวิตเราปัจจุบันเนี่ย เชื้อโรคมันก็อาศัยอยู่ ตัวเราก็เปรียบเหมือนเชื้อโรค ยิ่งเชื้อไวรัสทุกวันนี้มีอยู่ตลอดเวลา ในอากาศอยู่กับคนอยู่กับวัตถุ ถ้าเรามัวแต่กล้องจุลทรรศน์ไปส่องเนี่ยเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยชีวิตนี้ นะครับอยู่กับทุกข์ตลอดเวลาเลย การที่เรา รู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัดเนี่ย นะครับมันก็จะไม่มีตัวตนให้เราไปยินดียินร้าย กับสิ่งที่รู้และผู้รู้นะครับหมดผู้รู้และสิ่งที่รู้ นะครับมันก็ว่างไปมันก็หวางไปมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่เป็นอะไร มันก็ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น นะครับ เรียบร้อยนะครับอารมณ์อร่อยยืดหยุ่น ไม่ตึงไม่หย่อนไม่จดจ่อจดจ้องไม่จึงจ้องต้องตั้งอยู่กับ เรื่องราว ใดเรื่องราวหนึ่ง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่จริงจังจริงจ้องต้องตั้ง จนไม่เป็นอันอยู่อันกินอันนอน เป็นอันใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ทุกข์เปล่าๆนะครับเครียดเปล่าๆเหนื่อยเปล่าๆเพราะว่าสิ่งที่เราไปรู้ชัดเห็นชัดเนี่ย เหมือนผมเนี่ยในตัวเราเนี่ยถ้าเรารู้ชัดเห็นชัดอยู่ตลอดเวลาเลยเราจะเบื่อหน่าย คลายกำหนัดแต่ถ้าเรารู้มากๆเราก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับอีกเหมือนกัน เพราะว่ามัวแต่ไปดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกน้ำเลือดน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ มันก็เกิดอาการ ทางกายทางจิต นะครับแปรปรวนมึนงงสับสน กังวลก็วายกระสับกระส่าย เกิดความ ชอบชังยินดียินร้าย นะครับเราพยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดกระดูกให้มันดีไม่มีโรคไม่มีภัยให้มันสวยให้มันงาม แต่เราก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา นะครับมันก็เลยต้องปล่อยตามสภาพ ปล่อยตามธรรมชาติ ที่มันเป็นอยู่ ตามเพศตามวัยตามอายุไขของมัน นะครับ ผมจะงอกฟันจะหักนะครับตาฝ้าฟางหูตึง ผิวหนังเหี่ยวย่นร่างกายอ่อนแอ นะครับหมดเรี่ยวหมดแรง นะครับโรคภัยเบียดเบียน สุขภาพกายก็เสื่อมไป จากที่เคยเข้มแข็งก็อ่อนแอไป ฉะนั้นการที่เรา รู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัด นะครับ ไม่มีตัวตนนี่แหละ ช่วยได้ นะครับ ช่วยได้ ช่วยให้เราปลงปล่อยวาง ไม่ไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงไม่มัวไปยินดี ยินร้ายไปพอใจพอใจไปเพลินพอใจอยากใคร่ อยู่ในธาตุในขันธ์ในอายตนะในรูปในนาม นะครับทำให้มันผ่านวันผ่านคืนผ่านชีวิตไปได้จนถึงที่สุดคือนิพพาน คือว่างอยู่แล้ว นะครับ มันอนัตตาอยู่แล้วเนี่ย มันสุญญตาอยู่แล้ว มันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเขาอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นห่วง อะไรอะไร นะครับ ฉะนั้นการ รู้ไม่ชัดเห็นไม่ชัด ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยไม่มีตัวตนเนี่ยมันดี นะครับ มันทำให้เรานั้นหลุดพ้น ไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดถือในสังขารร่างกาย จิตใจรูปธรรมนามธรรมอีกต่อไปนะครับ รู้เห็นไม่ชัดไม่ใช่ตัวตนนะครับ